Happy Valentine Day สวัสดีวันแห่งความรักนะคะ วันวาเลนไทน์วันนี้อาจจะอบอวลเต็มไปด้วยพลังแห่งความรักทั้งวันเลยนะคะ และนี่มาดามก็จัดเหมือนกันนะคะ นี่มาดามไปซื้อดอกกุหลาบมา แต่ไม่ได้ให้ใครนะให้ตัวเองนะคะ มาดามทำแบบนี้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นวันวาเลนไทน์ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด ไม่ว่าจะเป็นวันไหนๆวันที่รู้สึกว่าอยากซื้อให้ตัวเอง วันที่รู้สึกว่าเราอยากได้ วันที่รู้สึกว่าเราเก่งจังอยากจะให้ของขวัญตัวเอง มาดามจะซื้อดอกไม้ให้ตัวเองเสมอเลยนะคะ คนแรกที่เราควรนึกถึง คนแรกที่เราควรบอกรัก คนแรกที่เราควรโอบกอดและชื่นชมเขาคือตัวเราต่างหาก ถ้าตัวเรายังไม่เต็ม ความรักเรายังไม่เต็ม เราไม่สามารถนำความรักนี้มอบให้กับใคร วันแห่งความรักสำหรับมาดามเนี่ย มาดามจะมองเห็นตัวเองก่อนนะคะ ให้คุณค่าตัวเองก่อน บอกรักตัวเองก่อน ชื่นชมตัวเองก่อน ให้สิ่งต่างๆ ให้กับตัวเองก่อน แล้วถึงจะมอบให้กับคนรัก หรือคนรอบข้างครอบครัวกัลยาณมิตรเพื่อนหรือว่าทีมงานนะคะ เพราะฉะนั้นนะ อยากให้ทุกคนได้กลับมาเห็นว่าทุกๆวันคือวันวาเลนไทน์ค่ะ ภายในของเรานะมีแต่ความรักมอบให้เราเสมอ รักอย่างไร้เงื่อนไข รักในวันที่เราไม่น่ารัก รักในวันที่เรามีความสุข รักในวันที่เรามีความทุกข์ รักในวันที่ไม่ว่าเราจะเจออะไรเขาก็ยังรักเราอยู่ เขาก็อยู่เคียงข้างเรา นั่นก็คือภายในของเรานะคะ นี่แหละค่ะสิ่งนี้แหละที่มาดามทำแบบนี้กับตัวเองเสมอ ไม่ต้องรอเทศกาล ไม่ต้องรอวันสำคัญ แล้วก็ไม่ต้องรอว่าคนรักของเราจะมอบให้ซื้อของหรือวัตถุสิ่งของมาให้ก่อน ตัวเรานี่แหละค่ะ ต้องเติมเต็มให้ตัวเองก่อน อย่าลืมนะคะ วันนี้รอใครซื้อกุหลาบให้ไม่ต้องรอนะ ซื้อให้ตัวเองกันเลยจ้า Love you Happy Happy ทุกคนนะคะ